เคยนะครับไม่เคยที่จะได้
ให้ลูกรัก
ขอขมาท่านนะครับวันนี้
จาก ขอขอติดคน
มีผู้ทำใบสีหรือเจ้าของใบสีนะครับได้
การ ปูวัตถุ
เมตตาทำใบสีขอขมาครูบาอาจารย์มา
ครูบาอาจารย์
ให้พวกเรานี้ได้ขอขมานะครับ
ขอติดบรรพาทุกครูบาอาจารย์ขอโหสิให้เกรียงไกรรัศมีขอให้ลูกของพ่อ ที่จัดประจักษ์ครูช่อล่วงเกินกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีโหสิมโนกรรมสู่ธรรมประจักษ์ให้ทำสิ่งไหนจงเจริญและแจ่มใสทุกประการเทอญ
สาธุอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะครับอาตั้งนะโมขึ้นพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ สิ่งใดที่ประมาท พลาดพลั้ง ต่อหน้าและลับหลัง ที่เฉพาะและมิเฉพาะ ที่สมควรและมิสมควร ที่พลาดพลั้งไป ข้าพระเจ้า ขอขมาอาภัย เสียตั้งแต่บัดนี้ จนตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน ณปัจจโยโหตุณปัจจโยโหตุณปัจจโยโหตุ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกริยังตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจัง สิทธิอรหันตานัง สัพพะเลหิ นะโมเม สัพพะกัมมา ประสิทธิเม สาธุ
ให้ลูกจงเจริญเจริญ
เอาเข้า นั่งที่นะครับ